เย้ปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้ว ปีใหม่แล้ว เย้ปีใหม่แล้ว ว่าแต่ ปีใหม่ทั้งที จะไปเที่ยวไหนดีอะเฮ้ยไปเที่ยว เฮ้ย เที่ยว เฮ้ยจะไปเที่ยวที่ไหนดีอะที่นี่ก็อยากไป ที่นี่ก็อยากไป ที่นี่ก็อยากไป โอ้ยเลือกไม่ถูกเลยอะ อ๋อรู้แล้ว ไปเที่ยวที่ไหนดีอะ เลือกไม่ถูกอะ เพื่อนๆช่วยซอฟเลือกหน่อยสิคะ ไปเที่ยวที่ไหนดีอะ คลิกเลย อันไหนดีอะ ไปไหนดีอะ อยากไปเที่ยวด้วยกันที่ไหน คลิกได้เลย
Ba-do-ba, we da go, under c'est là, toi il fait. Ba-do-ba.